ไม่นานผู้ตัดสินทั้ง7ก็ได้นั่งบนเวทีในที่นั่งที่สะดวกสบายซึ่งได้เตรียมไว้สำหรับพวกเขาไว้ล่วงหน้าแล้วตอนนี้มีโต๊ะแกะสลัก9ตัวบนเวทีกว้างนี้โต๊ะแกะสลักเหล่านี้แต่ละโต๊ะใหญ่เป็น2เท่าของโต๊ะแกะสลักที่ใช้ในรอบที่แล้วเมื่อถึงจุดนี้สมาชิกจากทั้ง3องค์กรกำลังจัดเตรียมอุปกรณ์และโลหะหายากที่พวกเขานำมาด้วยก่อนที่การแข่งขันจะเริ่มขึ้นทั้ง3ฝ่ายต่างก็เผชิญหน้ากันอยู่แล้วผ่านการตรวจจับทางจิตวิญญาณของฮั่ววีเฮาฮั่ววีเฮาได้สังเกตโต๊ะแกะสลักทั้ง9โต๊ะแม้เขาจะเป็นคนสงบเสงี่ยมแต่เขาก็อดไม่ได้ที่จะเคลื่อนไหวเขาไม่เคยเห็นอุปกรณ์ระดับนี้มาก่อนแม้แต่ในศาลาคุณธรรมอันเลื่องชื่อเครื่องมือทุกชิ้นยอดเยี่ยมมากด้วยทั้งหมดนี้ความเร็วและความแม่นยำของเขาจะเพิ่มขึ้นอย่างมากนอกจากนี้มันอาจเป็นไปได้สำหรับเขาที่จะสร้างเครื่องมือวิญญาณเหนือระดับของเขาสำหรับโลหะหายากเขามีมากเท่าที่ต้องการมีโลหะหายากบางอย่างที่ฮั่วหวีเฮาไม่เคยเห็นมาก่อนองค์กรชั้นกลางมีโลหะหายากหลากหลายมากที่สุดมี64ประเภทที่แตกต่างกันการเรืองแสงจากโลหะหายากเหล่านี้ล้อใจกรรมการบนเวทีพวกเขาใช้เงินไปมากจริงๆฮั่วหวีเฮาอยู่ในความกลัวเขามองไปรอบๆเพื่อพบกับดวงตาของเหอเช่โถพวกเขาได้วางแผนไว้แล้วก่อนที่จะมาในรอบชิงชนะเลิศพวกเขาจะไม่ยั้งมืออีกต่อไปด้านหนึ่งพวกเขาสามารถทดสอบความสามารถของพวกเขาได้ในทางกลับกันพวกเขาต้องการผลตอบแทนที่ร่ำรวยหากพวกเขาชนะพวกเขาจะได้รับเครื่องมือวิญญาณระดับ9พร้อมกับกระสุนปืนใหญ่วิญญาณระดับ9สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงินนอกจากนี้เขายังจะได้รับรางวัลโลหะหายากมากมายพวกวีเฮาสนใจในสิ่งที่เขาไม่รู้จักมากหากเหอใช่โถได้รับโอกาสในการค้นคว้าสิ่งเหล่านี้เขาอาจจะสามารถประดิษฐ์เครื่องมือวิญญาณใหม่ได้เอาละช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นมาถึงแล้วในขณะที่ทั้ง3ฝ่ายเตรียมอุปกรณ์สำหรับการแข่งขันเราจะให้ผู้ตัดสินทั้ง7ของเราบอกรางวัลสุดท้ายที่ยิ่งใหญ่ของเรารางวัลนี้เตรียมไว้สำหรับผู้ชนะของเราในคืนนี้เชิญหัวหน้าผู้ตัดสินของเราในคืนนี้วิศวกรวิญญาณระดับ9และพรหมยุทธตนพาดวงดาวเย่วี่หลินผู้อาวุโสที่นั่งอยู่ตรงกลางผู้ตัดสินทั้ง7ลุกขึ้นยืนเขายกมือขวาขึ้นและจุดแสงสีเงินพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้ามันเหมือนประกายเงินอย่างไรก็ตามมันขยายใหญ่ขึ้นเมื่อขึ้นไปเมื่ออยู่ในอากาศ100 เมตรมันก็กลายเป็นลูกบอลสีเงินสว่างพรหมยุทธนภาดวงดาวเย่วี่หลินผู้วีเฮาตกตะลึงเมื่อเขาอยู่ในโรงเรียนสื่อไหลเคอร์เขาเคยได้ยินอาจารย์ฝานวี่พูดถึงวิศวกรวิญญาณระดับ9ที่มีชื่อเสียงบางคนในจักรวรรดิสุริยันจันทราพรหมยุทธตนพาดวงดาวเป็นวิศวกรวิญญาณระดับ9ประมาณอันดับที่92 93 ในแง่ของการสร้างเครื่องมือวิญญาณเขาเป็นอัจฉริยะเขาเปรียบได้กับจิ้งหงเฉินและเชี่ยวชาญในการสร้างเครื่องมือวิญญาณระดับสูงทุกประเภทซึ่งเป็นวิธีที่เขาได้รับตำแหน่งของเขามีข่าวลือว่าเครื่องมือวิญญาณของเขาสามารถเปลี่ยนเป็นดวงดาวได้ในระหว่างสงครามมันปลดปล่อยพลังโจมตีออกมาเขาสามารถแตะต้องปรากฏการณ์ท้องฟ้าเพื่อโจมตีได้เครื่องมือวิญญาณที่มีชื่อเดียวของเขาถูกเรียกว่าเข็มศักดิ์สิทธิ์ตะวันจันทราได้รับการจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในระดับสูงสุดของพลังโจมตีของเครื่องมือวิญญาณระดับ9ทั้งหมดลูกบอลแสงสีเงินบนท้องฟ้าก็เสถียรในที่สุดต่อจากนั้นรังสีเงินก็ตกลงมาจากท้องฟ้าและตกลงบนเย่วี่หลินเขาไม่ได้ส่งเสียงแต่เลียนแบบการกระทำแบบยกทันใดนั้นลูกบอลแสงสีทองสลัวก็ปรากฏขึ้นภายในรัศมีสีเงินลูกบอลนี้มีเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่า1 เมตรเมื่อมันค่อยๆลอยขึ้นมันดูเหมือนดวงอาทิตย์ส่องแสงพร้อมกับลูกบอลแสงสีเงินจนกระทั่งมาถึงข้างๆลูกบอลแสงสองลูกนี้ประสานกันบนท้องฟ้าหมุนรอบศูนย์กลางที่ทำให้ตาพร่าพวกเขาถักทอเป็นลูกบอลสีเงินสีทองขนาดใหญ่ขึ้นในอากาศไม่มีรัศมีที่แข็งแกร่งจากลูกบอลแสงทั้งสองนี้แต่ถ้าว่าวิศวกรวิญญาณระดับ8และสูงกว่าทุกคนที่คุ้นเคยกับพรหมยุทธตนพาดวงดาวต่างก็ตกใจเมื่อเห็นพวกเขาลู่ฉีพูดขึ้นว่าท่านอาจารย์เย่วี่หลินที่เคารพนับถือของพวกเราท่านช่วยแนะนำรางวัลนี้ให้พวกเราทุกคนได้หรือไม่ต่อหน้าเย่วี่หลินลู่ฉีนับถือเขามากเย่วี่หลินเป็นผู้อาวุโสที่มีหัวล้านแก้มของเขาเป็นสีดอกกุหลาบ และการจ้องมองของเขาช่างน่าตื่นเต้น เขาเงยหน้าขึ้นและไม่เต็มใจเล็กน้อย ขณะมองดูลูกบอลแสงสีทองและสีเงินเขากล่าวว่า รางวัลใหญ่สุดท้ายของคืนนี้คือ เครื่องมือวิญญาณที่ข้าสร้างขึ้น ข้าเรียกมันว่าเข็มศักดิ์สิทธิ์ตะวันจันทรา เหตุผลเบื้องหลังชื่อนี้ก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวของจักรวรรดิสุริยันจันทรามันสามารถชดเชย ข้อบกพร่องของเข็มศักดิ์สิทธิ์ตะวันจันทราของข้าจึงใช้ได้เฉพาะในกลางวัน มันเป็นเครื่องมือวิญญาณประเภทที่น่ากลัว มันสามารถลอยขึ้นไปในอากาศได้ 106 เมตร และมีระยะที่มีประสิทธิภาพ 30 กิโลเมตร ด้วยพลังวิญญาณที่เพียงพอมันสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลถึง 30 กิโลเมตร และสร้างการโจมตีที่แม่นยำ แต่ถ้าว่าข้าต้องการเตือนผู้เข้าแข่งขันรุ่นเยาว์ของเราทุกคน เครื่องมือวิญญาณนี้เป็นงานที่ภาคภูมิใจที่สุดของข้า ข้าหวังว่าเจ้าจะไม่ทำให้มันเสื่อมเสีย ในขณะเดียวกันโปรดอย่าหรือเพื่อพยายามศึกษามัน มิฉะนั้นเจ้าจะต้องทนทุกข์ทรมานจากการย้อนกลับของมันเท่านั้น เข็มศักดิ์สิทธิ์ตะวันจันทรา พวกวีเฮาและเหอไช่โถต่างก็ตกใจเครื่องมือวิญญาณระดับ 9 ที่มีช่วงที่มีประสิทธิภาพ 30 กิโลเมตร นอกจากนี้ยังสามารถปลดปล่อยพลังทางจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่สำหรับการตรวจจับความแม่นยำมันทรงพลังเกินไป นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาพบเครื่องมือวิญญาณระดับ 9 ตอนนี้พวกเขาเพิ่งเข้าใจว่าทำไมวิศวกรมียาระดับ 9 ถึงสามารถท้าทายราชทินนามพรหมยุทธ์แม้ว่าวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาจะไม่แข็งแกร่งมากนักนอกจากนี้ พวกเขายังค้นพบว่าวิศวกรวิญญาณระดับ 9 มีความได้เปรียบอย่างชัดเจนในสงครามได้อย่างไร ในการต่อสู้วิศวกรวิญญาณระดับ 9 นั้นได้กลัวราชทินนามพรหมยุทธ์9วงแหวนอย่างแน่นอน แต่ถ้าว่าเครื่องมือวิญญาณระดับ 9 ที่พวกเขาสร้างขึ้นนั้น เป็นอันตรายถึงชีวิต พวกวีเฮาเคยเห็นเครื่องมือวิญญาณระดับ 8 มาก่อน อย่างไรก็ตาม มันแตกต่างจากเครื่องมือวิญญาณระดับ 9 มาก แน่นอนว่าเข็มศักดิ์สิทธิ์ตะวันจันทราเป็นหนึ่งในเครื่องมือวิญญาณระดับ 9 อันดับต้นๆเช่นกัน เหอไช่โถรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยขณะที่เขากระซิบว่า น้องชายเจ้าสิ่งนี้สร้างขึ้นมาเพื่อเจ้าโดยเฉพาะ พวกวีเฮาจ้องมองไปที่เขาเหอไช่โถเขาเพิ่งตระหนักว่าเขาพูดคำผิดแล้วรีบหุบปากทันที แต่ถ้าว่าหนานกงหวานและผู้อาวุโสสามต่างก็ได้ยินที่เขาพูดคำว่าน้องชาย แม้ว่าพวกเขาจะสงสัยเล็กน้อยแต่พวกเขาก็ไม่สงสัยมาก เนื่องจากเหอไช่โถไม่ได้เปิดเผยอะไรเพิ่มเติมดังนั้น พวกเขาจึงไม่พูดอะไร ท้ายที่สุดพวกวีเฮาดูเหมือนวิญญาณจารย์ชั่วร้ายที่เชี่ยวชาญในการเรียกจิตวิญญาณด้วย พลังทางจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ของเขา เขาจึงเหมาะมากที่จะใช้เข็มศักดิ์สิทธิ์ตะวันจันทรา ผู้อาวุโสสามถอนหายใจและกล่าวว่า อย่าถูกเย่วี่หลินหลอก ถึงแม้เข็มศักดิ์สิทธิ์ตะวันจันทราของเขาจะดี แต่ต้องใช้เวลา 3 วันในการเติมพลัง นอกจากนี้ยังสามารถเติมพลังได้ โดยใช้แก่นแท้สุริยันจันทราเท่านั้น ความแรงในการโจมตีของมันนั้นยอดเยี่ยม แต่สามารถใช้ได้เพียง 3 ครั้งหลังจากถูกเติมพลัง ยิ่งกว่านั้นพลังวิญญาณจำนวนมากจะหมดลงทุกครั้งที่ใช้ มันเดินทางช้ามากช่วงมีประสิทธิภาพ 30 กิโลเมตร ก็เป็นไปตามทฤษฎีเช่นกัน แต่ถ้าว่ามันเป็นความจริงที่มันสามารถขึ้นไปในอาคารได้ 106 เมตร หนานกงหวันสะอื้นและกล่าวว่า ผู้อาวุโสสามยอมรับเถอะเจ้าด้อยกว่าเย่วี่หลิน ในแง่ของเครื่องมือวิญญาณระดับสูง เขายังเป็นตัวแทนของราชวงศ์ทำไมเจ้าถึงต้องเทียบตัวเองกับเขา แม้ว่าเข็มศักดิ์สิทธิ์ตะวันจันทรานั้นใช้งานยาก แต่ก็ยังเป็นหนึ่งในเครื่องมือวิญญาณระดับ 9 ที่ดีที่สุด มันมีประโยชน์ที่จะเก็บเกี่ยว และได้รับมันเท่านั้น อย่างไรก็ตาม เป็นการดีที่สุดที่จะไม่ใช้มันก่อนที่เจ้าจะมีวงแหวนวิญญาณ 9 วง ไม่เช่นนั้น เจ้าอาจประสบปัญหาการย้อนกลับจากสิ่งที่เย่วี่หลินพูด ข้าคิดว่าเขามีการตั้งค่าการระเบิดตัวเองด้วยเช่นกัน อย่าพยายามรื้อถอนมัน ในขณะที่หนานกงหวานกำลังพูดกับพวกเขาทั้งหมด เขากำลังมองฮั่ววีห้าขณะที่เขาพูดอยู่เขารู้สึกราวกับว่า เขาเป็นอาจารย์ที่ชี้นำนักเรียนของเขา ฮั่ววีเฮ่าไม่ได้ทำเสียงและพยักหน้าเบาๆ เหอใช่โถหัวเราะกับตัวเองคนดีย่อมมีไว้อวดเสมอ ไม่ว่าน้องเล็กจะไปไหนก็ดึงดูดความสนใจเสมอ แม้แต่วิญญาณจารย์ชั่วร้ายก็ยังต้องการรับเขาเป็นลูกศิษย์ การแนะนำของรางวัลนี้ทำให้เกิดความโกลาหลอย่างมาก การแข่งขันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นรอบชิงชนะเลิศของคืนนี้ ในย่านชานเมืองด้านตะวันตก จะต้องทำให้เกิดคลื่นลูกใหญ่ในจักรวรรดิ